สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะฮะ ก็พบกันประจำเช่นเคยนะฮะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะ อ่ะก็เช้านี้วัน วัน อะไรอะ <laughs> วันอังคารนะครับที่เก้านะครับตามโทษเลยฮะจำวันผิด วันอังคารที่เก้านะครับ อ่ะกับบรรยากาศ ตอนเช้าก็ ไม่เย็นครับวันนี้น่าจะร้อนมากนะอากาศ ไม่มีความเย็นเลยครับ อุ่นแทบร้อนนะขนาดช่วงเช้านะครับ ต้องมีพัดลมช่วยนะฮะ นะโอเคมาดูผลเมื่อวานนะครับเมื่อวานมีรัฐบาลลาวด้วยนะฮะ เลขที่ออกเก้าเก้าหนึ่งสามสามนะครับ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะวันที่เจ็ดมาวันที่แปดข้ามมาอีกนะฮะเลขตัวเดียวนะครับตัวเดิมนะ ส่วนสี่แปดเจ็ดเมื่อวานหลุดนะฮะสี่แปดเจ็ดหลุดนะครับ วันที่แปดหลุดนะฮะ นะวันที่เก้านี้น่าจะต้องเข้าต่อนะฮะ จากสถิติมันจะเข้าต่อนะฮะ เอามาดูสูตรเก่านะศูนย์ ศูนย์จุดจุดหลุดนะครับ วิ่งบนก็ ไม่มีนะครับ หมายล่างนะ เก้าหนึ่งนะฮะ รูดล่างเลขเลขสามนะครับสามสามนะมาเบิ้ลนะฮะ ฝั่งนี้นะวิ่งรูดนะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ครอบ สี่ห้าแปดหลุด บนล่าง ได้เลขหนึ่งนะครับ วิ่งล่างไม่มี ประหยัดสอง สามสองเก้านะก็ได้สามได้เก้านะครับ ประหยัดหนึ่งเลข ไม่มีนะฮะ สังเกตประหยัดสองนะยังไม่หลุดนะครับเนี่ย ยังมีติดมาทุกวันเลยนะครับ ก็น่าติดตามอยู่นะครับ บ้านไหนดังไฟก่อไฟมั้ง หอมกลิ่นควันไฟแล้ว โอเคมาดูข้างในกันนะฮะ ตอนนี้ต้องดูช่องน้าตุ้มก่อนนะว่าช่องช่องหวยเรามีปัญหานิดนึงนะฮะ ไม่สามารถที่จะอัปโหลดได้นะครับ ติดปัญหานิดนึง อ่าเริ่มที่นอนพิเศษก่อนนะศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดนะครับศูนย์ ห้าตรงนี้เลย แล้วก็ศูนย์ เจ็ดแถวนี้เลยครับทั้งแถวเลยนะฮะ นะครับแถวนี้เข้าอีกแล้วนะ ทางด่วนนี้นะฮะ เก้าเก้าหนึ่งสามสามนะครับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะตรงนี้นะครับ เก้าเก้าหนึ่งสาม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 เป็นเลขเบิ้ลนะฮะ ห้ามันชนมันสองตัวแล้วนะครับ ศูนย์ห้าตรงนี้นะฮะ หกห้าสามห้าเจ็ดนอย วี ไอ พี นะครับ หกห้าสามห้าเจ็ดนะครับ ห้าสามห้าเจ็ดนะ ห้าสามสามห้าแล้วก็เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับไม่มีนะครับ รู้สึกว่าหลุดไปหมดเลยนะ สามห้าตรงนี้ สามหนึ่งศูนย์สี่สามนี้รัฐบาลลาวนะครับสามหนึ่งศูนย์สี่สามนะครับ มีแค่สามกับสี่นะฮะ สามกับสี่นะครับ หนึ่งศูนย์ก็อยู่แถวนี้อีกนะครับ นี่ครับแถวทางด่วนนี่นะฮะ สี่สามตรงนี้เลยตัวแรกนี้เลยครับ นะครับ เข้ามาสองแล้วนะ เข้ามาห้าห้าวันติดแล้วครับทางด่วนนะครับยังไม่หลุดนะ เริ่มแต่วันที่ที่สี่มานะครับสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับแปดนะครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าวันแล้วนะครับดูวันนี้ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ นะโอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูชุดเขียนก่อนนะครับ ไล่ให้หมดเลยนะ เจ็ดแปดสองอันนี้หลุดไปหมดเลยนะครับ ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนะครับไม่มีเลขศูนย์นะเก้าเก้าหนึ่ง อยู่ตรงแบบนี้นะครับสามสามไม่มีนะ หกห้าสามห้าเจ็ดนะครับ ก็จะได้ห้าเจ็ด สามหนึ่งศูนย์สี่สาม <laughs> อยู่ข้างบนนะฮะ จะไม่ได้นะครับ ตัวสามเป็นหลักเลย ฉะนั้นเมื่อวานก็ได้หนึ่งตัวนะครับคือเจ็ดห้านั่นเองนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูวันนี้กันนะครับ มันต้องกดไว้นะครับสมุดมันเด้งนะฮะ มันต้องกดไว้ข้างหนึ่ง เก้าเก้าหนึ่ง เก้าแปดเจ็ดสิบสอง สิบแปดแล้วก็แล้วก็แปด สองแปดแปดนะครับ สองแปดแปด สองตัวก็ศูนย์หก เจ็ดหนึ่งสองแปดนะครับอันนี้แปดสามศูนย์ หนึ่ง สามนะฮะสองตัวเป็นหนึ่งสามนะครับ สองแปดแปด แปดสามศูนย์นะครับ <coughs> กดไว้ก่อน ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดหนึ่งหก สองหกนะฮะ ศูนย์ห้าศูนย์สี่ เก้าหก แปดหกนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้า สองสามแล้วก็ สามสามนะครับเลขเบิ้ลนะ หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง ศูนย์สามแล้วก็ เก้าสามนะฮะ ตัวชนนะชนกันนะ สองสามหนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง ศูนย์สามเก้าสามไม่ชนนะเลขเบิ้ลมี หนึ่งหนึ่งแล้วก็ สามสามนะครับ แปดแปดอีกหนึ่งตัวนะฮะ นะเลขไม่ชนนะครับ ยาวเลยครับวันนี้ไปดูหมายล่างนะ ผมขีดใกล้ไปนิดหนึ่งนะฮะ สามสี่เจ็ดเก้าหนึ่งนะครับ สามสี่ สามเจ็ด สามเก้าสามหนึ่งเลขเดียวกันกับเมื่อวานนั่นแหละฮะ เพราะว่าผลรวมเป็นสิบเป็นศูนย์นะครับสี่ สี่เจ็ด สี่เก้าสี่หนึ่งนะครับ เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็ เก้าหนึ่งนะ ทางด่วนก็ศูนย์สาม ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับ มามาจับตาดู ทางด่วนกันนะฮะช่วงนี้ทางด่วนมาแรงนะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนมาแล้วนะครับ มาแรงนะฮะสองหก หนึ่งหกศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์หกนะฮะ ศูนย์ห้า ศูนย์สี่นะครับ เก้าหกหกเก้านะ แปดหก สามสามสองสามหนึ่งไอหนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งสามหนึ่งสี่นะครับ สี่หนึ่งแล้วก็สามหนึ่งนะ หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งตัวเองนะศูนย์สามนะครับแล้วก็เก้าสามนะ สามเก้าตรงนี้นะฮะ นะ ชนกัน สามเก้าสามหนึ่ง สี่หนึ่ง ศูนย์สามศูนย์สี่แล้วก็ ศูนย์เจ็ดนะฮะ ชนกันแบบนี้นะฮะ เอาไปต่อที่พระเอกนะครับ สี่หกอันนี้หกเจ็ด สี่หกหกเจ็ดนะครับ สี่ สี่นะครับ หกหก หกนะ เจ็ดเจ็ด ไม่มีพระเอกนะครับ ชนในศูนย์ศูนย์ไม่มีคู่นะสาม ก็ไม่มีนะครับ สี่ไปแล้วเจ็ดมาแล้วเก้า ไม่มี ก็หนึ่งนะครับ เป็นหนึ่งเป็นสอง เป็นห้าเป็นหกและก็แปดนะครับอันนี้ที่ไม่ชนนะ มีทั้งหมดหกตัวนะฝั่งนี้ก็ วางก็ไปเข้าฝั่งนี้ นะฝั่งที่ไม่ชนนะครับ ทั้งสองหน่อยนะฮะ ทั้งสองนะครับ เอามาดูนะ สี่หก สี่เจ็ด สี่หนึ่งนะครับ แล้วก็ เจ็ดหนึ่งนะฮะ อ่ะดูตัวชนนะ สี่หก ไม่มีสี่เจ็ด จุดนี้นะฮะ สี่หนึ่ง วงกลมสีแดงนะครับหกเจ็ด ไม่มีหกหนึ่ง สีน้ำเงิน แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะฮะ ตรงนี้นะ ไม่ชนมีสอง สองตัวนะสี่หกแล้วก็หกเจ็ดครับ นะเพราะฉะนั้นตัวเด่นวันนี้สีแดงก็จะเป็น สี่หนึ่งตัวเดียวนะฮะ จะชนจากสูตรนะ สามเก้า สามหนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะฮะ สี่หนึ่งก็อยู่นี่ครับประหยัดสองด้วยนะ หนึ่งสี่หนึ่งหกแล้วก็สี่หกนะครับ แต่สี่หกตรงนี้ไม่ออกมานะ จุดนี้ก็น่า ไว้พิจารณานะครับนี่ครับ ก็จะมีศูนย์สี่กับศูนย์เจ็ดนะฮะ ดูเลขวิ่งว่างนะฮะเลขวิ่ง เลขสามมีหนึ่ง มีสองมีสามนะ เลขศูนย์หนึ่ง สองนะฮะ หนึ่งมีสองนะเลขหนึ่งมีหนึ่งสองสาม สี่นะครับ เลขสองหนึ่งสองนะเลขห้าหนึ่งสอง เลขสามไปแล้วนะครับเลขหกมีหนึ่งสอง สามสี่นะ เลขสี่หนึ่ง หนึ่ง สองสามนะ นี่ครับ เด่นที่เด่นวิ่งที่หนึ่งหกนะครับหนึ่งกับหกนะฮะ หนึ่งกับหกนะครับ เนี่ยผมชอบตรงนี้นะประหยัดสองนี่นะฮะหนึ่งสี่หก นะไปต่อที่ ชุดขยันนะครับ ยาวไปเลยนะ สาม สี่ เจ็ด เก้าแล้วก็หนึ่งนะครับ สองห้าหกแปด ก็ให้เป็นเลขหนึ่งเลขเดียวนะที่ ที่จะจับได้ครับหนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าหนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปดเหลือสองตัวหนึ่งศูนย์แล้วก็ หนึ่งหนึ่งนะครับ นะ เด่นวิ่งที่หนึ่งก็หนึ่งทั้งหมดนี้นะครับ นี่นะครับ เด่นก็หนึ่งหกก็หนึ่งหกตัวเดียวนี่นะฮะ ใส่ไปด้วยครับหนึ่งสี่ด้วยนะครับ แล้วก็หนึ่งสามด้วยนะนี่ครับสามตัวนี้นะครับน่าสนใจที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้นะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็เข้าไปชมในช่องน้าตุ้ม channel นะฮะช่วงนี้นะฮะอาทิตย์หนึ่งนะครับหนึ่งสัปดาห์นะฮะ ก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ ขอทุกท่านโชคดีพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ